อะไรอะไรวะชุบหมดหัวเสียงรอหน่อยถามพูดได้ครับครับโอ้แน่นอนจริงเลยไม่ได้เป็นครับหน่อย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 ไม่ได้เป็นวัดใช่ไหมไม่ครับอ๋อถามพูดได้ไม่เหมือนใครว่าจะเป็นวัดโอ้ไอ่เจี๊ยบเกี๊ยบเลย ครับครับไานไปลดูครับไทยเลยครับไเดี๋ยวเบอ่์จัำสิเบอโอ้จำสิไหมแล้ววันนี้น้องท้องคุณเราก็ได้มาทำสินกรรมบ้านเาที่โานครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันครับวันนี้อย่าลืมติดตามทองคุณจุบุญนะครับหนึ่งชั่มครับน้องทองคุณจับปีกฟองให้โชคนะครับวันนี้ครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับผม สำหรับน้องทองคุณครับน้องทองคุณพูดได้ไหมนี่ออกไหมทองคุณครับพูดได้ครับคำเดียวครับที่เหลือนั้นพอควรพูดครับกินเลยกินเลยกินเลยวันนี้ขอจบคลิปเพลงคนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องทองคุณนะครับ